สมีสี่ปีน้องยังจนหากแต่พบน้องมันเป็นสาวขึ้นใหม่
นี่ พี่น้องเกิดอะไรขึ้นครับนี่ กำลังแสดงอยู่ดีๆล่มอื้อๆมาพี่น้องนะครับ
เจ้า สิ่งงามโซภากว่าสาว้ใด
โอ
บุญพลาอายถึกใจกันหักสาวเท่า
ฮะ เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ
ห่างหรือไม่ก็อายจะไม่เอาคงสุดแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า
เอาผู้มวนกับมวนพี่น้อง
โอวาสนา น้องว่าต้องใจ
พูดพี่น้อง
สาวสำนี
ดำปื้อๆมาแล้วทั้งนั้น
พี่น้องยังจงหากได้พบน้องมันเป็นสาวขึ้นใหม่
มาอีกแล้วพี่น้อง
เจ้าคงสิ่งงามโสภากว่าสาวใด
ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ
บุญพละอายจึงใจกักสาว
เป็นจะได้ล่ะ
เท่า
โอ้ยมังแม็กกี้เด้อมังแม็กกี้เด้อนั่นน่ะ
ห่างเรื่อง ก็อายจะไม่เอา
มันล้มมาเลยระวัง
คงสุดแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า
ไฟมาเลยไฟมาเลย
โอวาสนาน้ำฟ้าเฮาไว้หักสาวเท่าบ่แต่เจ้าคงอกเมตตา
โอ้ยยันแม็กกี้มือแรกสิบ่
จบแล้วจบแล้ว
แม็กกี้หูบ่ละพายุมาแล้วนะ
เอิ้นหาน้องเขียวครับผม เอิ้นหาน้องเขียวเนาะ โอเคโอเคเอิ้นหาน้องเขียวเขียวอยู่ใสเขียว
ระวัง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  โอ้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 
สมนาเจ้าของเอิ้นหาน้องเขียวสมนาเจ้าของครับผม ครับผมไป
โอ้ลมแห้งลมแห้ง
จัดไปครับผม ประกาศผัวหายผัวหายอยู่เสาเรนเดนเดน
เราไปเกี่ยวเขา
เดนเดน มาดามข่อยประกาศหาผัวแล้วบ่แมนอยู่พุ่นบ่เอ้ยมาดามบ่แมนอยู่อันป้าเขาคุณบ่
อันนี้แม่นี่มุกดากับวิเชียรเชลเลอร์
เขียวเด้อเขียวเด้ อ จากไป มาเดินกุมภาเกี่ยวจากบ้านนาอำลาบ้านทง ลาลั่นไม่หวนกลับน้องอนงหลอกให้ไอ้ายงงมารอท่าจน จอย
บอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปทางสถานีรถไฟ พี่จอยเลยบ่เห็นหอดไงไปยืนห้องให้เกินมาสาเขียวเออ โอ้ยนอนอายนอนอายอายอ่อนอ่อนเสียงวันบ่นั่งเป็นเวลาหลายเดือนผ่านมาหลายมือคือเป็นขาได้หนีนะนี่ให้คือเป็นขาได้หนีนะนี่ให้นะหนีไกลจากบ้านนะขอมือให้เอื้อเฟื้อให้เดินฟ้าสงสารขอให้วันโทรกลับส่งขึ้นมาบัง พี่เตรียมเงินอายมาของเมาแล้ว
โอ้ มาอีกแล้วล่มนะว่าย่านเตี่ย
บ่ได้ขึ้นมาเป็นแม่บักคำน้อย
ฮะ ว่าย่านตีล่มเบื่อมานี่แม่
ชีวิตคอยคง
ย่านอยู่
ไปเบิ่งเอาอาจารย์นะแม็กกี้แม่
อ่อนละเป็นตาย
ไปเบิ่งมารอบนึงก็ได้มั้ง
แฟนเบา
ฮะ
ไปเบิ่งมารอบนึงแล้ว
เสียงลำไปส่งแฟนเบาเสียงลำไปส่ง
เบิ่งว่าเหล็กที่ลบทำหัวละพุ่น
แล่นมาเบิ่งมารอบนึงแล้ว
มาหาปากกันเดี๋ยวไว้ทางกันเดี๋ยวตอนนั้นเป็นให้ใจบ่มีไปมาปั่นซ้ำเกี่ยวผู้ดี
พี่โรจน์เอานี่ลงท่านอยู่เมื่อกี้นี่
ผู้ดี น้องแฟนอาย
จดหมายสั่ง
ไปครับ
พายุเขาแล้วพี่น้องเด้อ คือจังพายุเขานี่ล่ะ
ฮะ
ไปเลยครับผมจดหมายสามซองคร
มันมืดมาเลยพุ่นน่ะ
แม่นั่งัโอ้ยมันบ่ได้มืดซื่อๆได้มันตกแหละคันแนวนั้น
บเอาช่วงนี้ช่วงคืนมากครับผม
มันตกลิ้นพร้อมมาเลยตอนนี้
ขอบคุณฮักอีหลีฮักเล่นเนาะแม่เนาะโอ้สนน้ำหนักเจ้าของ จดหมายสามซองฮักอีหลีที่ฮักเล่นโอ้ยอันสนน้ำหนักเจ้าของแล้วก็ให้อีหลีที่ฮักเล่น ได้ปะ
เอาคุยกันเอาสองคนคุยกันเอา
แม่
เอาเฮ็ดเอารถไอ้เอ้ยพาข่อยเฮ็ดรถมานี่
เฮ็ดเอาด้วยเนาะ ก็เป็นอย่างดอกอันเนื้อเขามีหลายอยู่
แม่น
บ่จื้อกันล่ะมันไปเบิดเรา มันไปน้ำโควิดแล้วล่ะก่อนรับกันเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพายุไปแล้ว
จดหมายใครไม่สามส่งส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง จะเอาเดินจดหมายไปเติมจนมานอง
ต้องฮือลงครับพี่น้องนะครับเพราะว่าลมมันแห้ง นะครับลมมันพัดยันมันฮือเอาเวทีออก
ใจใจฟังถึงป่าดงก็จดที่รัง
นะครับเพราะต้องเอาผ้าใบเอาผ้าสแลมออกนะครับ
รักนา
ข้อความมีไม่มากมาย
หากอย่างเดียว
จากใจที่ไร้คนมองครวญคราง จะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางพี่ดังคนหมดหนทางที่บอดอ่อนแฟนเห็นใจ
จะรับรถเด้อ
เจ้าคงมีเจ้าของไป
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง
เจ้าของไปในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายกันดีเขาสั่งซ้ำละบ่อยากมองละกันบ่ชอบก็ยอมจิกมาเลยดังควง ดังควงจีบมาเลยดังควง
ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาก็ส่งไม่เป็นไร
จดหมายคนไม่ได้ปลง เอวกลมไม่รัก
ล่มพี่น้องล่ม
จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความพักเพียงดักนางล้นใจ บ้านนี้บ่มีผู้ชายบ่เนาะคือบ่มาฟ้อนนะฮะ
อ้าวผู้ใดมาทางนี้ สวัสดีครับ มาแต่ไสเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาบ่เออ
คนไหนเน่ คนไหนเน่สิตน
มากับฝนแม่นบ่เนี่ย
ก็นาตวนอาจเป็นหัว
เอาฝนมานำ
บ่มีน้ำ
เอาฝนมานำเสย
ก็จำเป็นเบาสุดเตือนหัวอกพังดังแก่ ดังแก่หัวอกพังดังแก่
หากลมแน่ไม่แก้ไม่ตอบจดหมายซอยไปเนี่ย
หากลงเด
ดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ใจ
เดี๋ยว นี่หยังเนี่ยเอาคำชะโนดโลด
ส่งกันมาเป็นสามซอ
ว่าประจำเนื้อมาได้ไหม
ง สมนาเจ้าของเอาจัดให้ครับผมไปเลย ซื้อได้บ่บุ
สมน้ำหน้าตัวเรา
สมน้ำหน้าตัวเรา ที่ รักเขามากลงเรื่องปากที่น้องบรรเลงสมน้ำหน้าตัวเองที่จะงาน
เดี๋ยวมาเจอกับ พี่เขมนะฮะ ผมจำเนื้อมาได้ไหมพี่น้อง
ไม่พะวงลบเกินว่าน้องจะลวง ได้แต่ห่วงกินอยู่หูตามืดมัวทุ่มเทให้ทุกอย่างหมดเนื้อหมดตัว
พอละวันสุดท้ายเราฝนตกแล้ว
ไม่เห็นเอาพ่อละปวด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 
อันเดียวขออนุญาตเด้อนะครับฝนตกแล้ว
เป็นพยาวันนี่แหละเอ้ย
มาคักคักแล้วคักแล้วพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บอันนี้
โอ้ผลซอยชีวิตโอ้ผลซอยชีวิตโอ้
ฮะ เก็บของเก็บของพี่น้อง
เอาไปเสียงมันก่อน
เอาขาหุ้มเอาขาหุ้ม
ไปเลยเอาข้อไปก่อน ความกับคีย์บอร์ดถึงคนบ่ได้เนี่ยมันบ่ว่าดอกตัวว่าจนได้เห็นบ่ ว่าแล้ว
จนได้พี่น้อง จนได้จนได้ เดี๋ยวยังแน่นี่
ปักตะไคร้ไปเลยโอ้ย กินมาเดียวไม่ปักตะไคร้อันนี้ขายสแตนน้องคนของเฮาของเฮา
ใช่ละสายยังไงล่ะ
นี่เดี๋ยวทุกคนนี่เดี๋ยวแม่นเบิดแล้วนี่เห็นบ่นี่ แม่นเบิดละ
มีมาแห้งเด้อบาทนี่ อี
ไปช้างเอากุญแจรถไป
อันนี้มาคุ้มก่อน อันนี้มาคุ้มก่อนอันนี้มาคุ้มก่อน จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเอาสำคัญไปขึ้นรถก่อนพวกถือน้ำบ่ได้
เอาอีหยังแน่นี่
อันนี้สาย
อันนี้ได้บ่นี่
ช้างสายแจ็คเลยอ่ะ แม่นเบิดแม่นเบิด ถอดออกมาถอดออกมาสายแจ็คถอดออกมา สายพ่น สายพ่นกับแม่นแม่นเบิดมันหางมัน
มันแลนผ่าน
ต้องการบอลเลยอยู่ ฝนแลนอยู่ มันเป็นยังหรอมันแลนอยู่ ไปแล้วตัวครับเจอจนได้เห็นบ่
สายเสียบคีย์บอร์ดจะเสียบ
อันนี้บ่อันเหยียบนี่บ่อันแนวเหยียบนี่บ่
สายเสียบกับคีย์บอร์ดกับคอมไหม
คีย์บอร์ดเอาไปแล้วคีย์บอร์ดเอาไปแล้ว
เอาจำไปเชี่ยอยู่บ้านเฮาไปนี่ไปตั้งบ้านต่อเลยหาโมงแล้ว กลัว
มันต้องถอดตั้งแต่ลมมาแล้ว <laughs> มันต้องพี่น้องเพิ่นกำลังม่วนม่วนผมม่วนยามมื้อแลงพี่น้อง
มวนกับมวนยังมือแรงเนาะ
เออ
ไปช้างซื้อมาไป
มา
อุปกรณ์เอาไปเบิดแล้วครับ
เบิดแล้วเบิดแล้วมา รอหยัง
ไปกี่ไปนะไอ้
รอหยัง
มา
รอหยังสแตนของไผ เนี่ยเพิ่นคือว่าของเพิ่นซั่น
แม่นบ่
เออ
ไอ้สแตนของไอ้บ่
สแตนของไผ
โอ้
โอ้
เว้ยเพิ่นคือว่าของเพิ่นมาซั่น
จักแล้ว
เฮ้ย
โอ้บอสโจได้ลงมือจูงกันเองเลยครับ บอสโจจู
ลมบ่นะ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับกลับแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม <laughs> เออโอ้ยมาแล้วฝน เรียนพี่น้องเรียน โอ้ ให้พี่น้องนะครับฝนมาฝนมา กำลังติดเตยกับวิเซียนครับพี่น้อง ฝนมาพอดีนะครับ รถก็อยู่ไกลให้ แล่นแล่นแล่นพี่น้องแล่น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 
ตามเป็นใช่ปะถ่ายอยู่
เฮ้ย ฝนตกพี่น้อง แนวใดนี่ อันชุ่มมันนี่แนวใดนี่
เดี๋ยวก่อน
รุดอันนี้สิรุดมือตัวนี้ เนี่ย
อันนี้ไปล้างก่อน
ขึ้นก่อนปะขึ้นก่อน ขึ้นข้างหน้า
คีย์บอร์ดครับอาจารย์ กระเป๋าอยู่ไสบ่นี่
เอ้า เชียน
ไม่ได้มันเปียกเปล่า
เดี๋ยวถามช่าง อันกระเป๋าอันคีย์บอร์ดเดี๋ยวว่าซั่น
กระเป๋าคีย์บอร์ด
เออ
บ่รู้เด้อครับเด้อผมบ่รู้
เอาไว้ใส่บันผู้ใดถอดบัน ถามหากระเป๋าคีย์บอร์ด
ผมบ่ฮู้เด้อเพราะว่าผมบ่ได้
กระเป๋าคีย์บอร์ดอยู่ไสผู้ใดถอด
คีย์บอร์ดบ่เห็นมัน
กระเป๋าคีย์บอร์ดไหมกระเป๋าใส่คีย์บอร์ด
ถามปากคอตามปากคอปากคอเป็นพวกออก
บ่ เดี๋ยวไปถามปะคอ
ตามปาก
กระเป๋าคีย์บอร์ดอยู่ไสกระเป๋าคีย์บอร์ด เจ้าเป็นคนถอดคีย์บอร์ด
โอ้ย
เขานำหากันอยู่ทั่วรถอยู่
อาจารย์ เอากระเป๋าคีย์บอร์ดให้เนี่ย
โอ้ยอยู่ผีเนาะมีแต่คนยางนี่ป่าเรา นำหากระเป๋าคีย์บอร์ดเราอยู่จันเมื่อกี้
โอ้ เดี๋ยวหมุนให้เราก่อน
เปียกว่าสัน
บ่ทันเปียกอยู่
เปียกแล้วนี่
เออเอาไป
หุ่นไฮลาเนี่ย
หมุนให้ละ
หูดหุ่นหูด
โอ้ตี
เออ
โอ้เนาะ อ่ะ
ขอบคุณครับไอ้ของกลับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปหักแป้งหักแป้ง
เดี๋ยวไปบอกอันพวกนั้นก่อน
โอเคโอเค
พี่น้องนะครับกลับมาหอดหมองหอดบอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนีฝนมาครับนะครับ ตอนนี้มาถึงอาณาจักรของสาวน้อยเขาแล้วนะครับเดี๋ยวก็เตรียมตัวเขาแมวลาต่อนะครับ เตรียมตัวเขาแมวลาต่อเฮ้อเสียงผู้ใดมาบาดนี่ป้าป๋าอยู่ไหน อยู่ในรถป้าป๋าอยู่ไหนป้าป๋าอยู่ไหน อยู่ในรถป้าป๋าอยู่ในรถเอาครับคีย์บอร์ดเราลงเนี่ยครับคีย์บอร์ดเราลงเนี่ยเออ
ว่าลืมกดนะลืมกดไปทางวิดีโอ
ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับพอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ ไปพุ่นแล้วไปหมองแมวลาครับพุ่นแล้ว
หัวใจน้องเหี้ย
เอาสีบัวมือน้ำบ่ละเพิ่นเอาน้ำสีต้นไม้ไหมโอ้ <laughs> คอยถามนะจูงเราคือให้เรายางก่อนก็ว่าผู้ใดจูงไผโดนนี่
แคบรถมัน
ผู้ใด <laughs> โอ้ยมางึดแท้คุณพาเราไปนั่งปุ่นไหมเอาพี่น้องนะครับจักไปจูงไผละงานนี่เอาพี่น้องนะครับ ขอบคุณความหักความแพงขอบคุณกำลังใจนะครับที่ติดตามนะครับ จากทุกหมองทุกบอลพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องนะครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้บักหลาในเด้อนะครับเดี๋ยวจะพอคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ